ข้าวกำลังออก ท่วมบ้าน
กรุณาขับเบาๆ หน่อยครับ น้ำมันกระฉอกเข้าบ้านประชาชน ถ้าไม่เชื่อฟังระวัง
ครับ สวัสดีครับ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะ 23 ครับ 23 นะฮะ ภัยขนาดใหญ่นะฮะ บ้านทุ่งโพนะฮะ ตกทุกครั้งท่วมทุกครั้งนะครับ ปัญหาคืออะไรเราต้องไปดูกันนะ ปัญหาคืออะไร ท่วมยังไง ต้องดูกันนะฮะ เดี๋ยวตามเรามา ตอนนี้เดี๋ยวเปรี้ยวไปชมสายๆ หน่อย ไปสายๆ หน่อยครับ เดี๋ยวเตรียมตัวก่อน ถอดรองเท้าก่อน เก็บ ครับ ตามมานะครับ เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศน้ำท่วมบ้านทุ่งโพนะครับ นี่บ้านนายสมบัตินะครับ ดูบ้านนายสมบัตินะฮะ ขนาดไหน ขนาดไหน โอ้ ท่วมตุ้มนะฮะ นี่ครับ บ้านนายสมบัติ บ้านลำพึงนะฮะ อ๋อ ท่อมันตัน อ๋อ ชาวบ้านจะประสบปัญหาเลยครับ ก็คือบ้านนางสายฝนนะฮะ เอาหันไปเข้าไปดิ บ้านนางสายฝนนะฮะ
เอาไปปีหน้า
ท่วมหมดแล้วครับ นา
ไหลบ้านไหลไปเรื่อย ไหลไปเรื่อย
15 ไร่ ท่วมหมดแล้ว
ไหลไปเรื่อย
ฝนตกน้ำ
เป็นเส้นที่ร้านหายหมดเลย
น้ำจนไหลล้น
ตอนนี้ท่วม อ่ะ ดูทางนะ
ไหลล้นขึ้นท่วมทุ่งนา
ดูได้นะครับ
ไหลท่วมป่า ไหลท่วมดงดอน
นาทุ่ง รถก็บางคันก็ไปได้ครับ บางคันก็ดับนะครับ บางคันก็ได้ครับ อย่างรถใหม่ก็หัวเซ็นแน่นๆ นะ ไปได้อยู่ รถเก่าๆ ก็ไม่ได้ครับ
ทุกบ่อน
ชาวบ้านก็ต้องทำคันกั้นน้ำแบบนี้ครับ ทำกั้นน้ำนะ ไม่ให้เข้าไหลเข้าบ้านนะ ทำคันกั้นนะครับ
เห็นน้ำท่วมนา
ไปช้าๆ นะ ไปช้าๆ
สัญญา
เป็นไงบ้าง ท่วมเปล่า
ครับ ขอให้น้อง
ท่วมนี่ก็ท่วมเครื่องเลยนะ ถ้าเป็นพวกรถเตี้ยๆ นะครับ
ไปขอน้องนางปีใหม่
ครับ ท่วมน้ำหมดแล้วครับ
ผิดหวัง แต่ก็ยังปีหน้าต่อไป
เบาๆ
น้ำแกง
ตอนนี้ปัญหาคือ
ท่วมดังใจ
รถมาไวก็จะเข้าบ้านนะครับ
จะไปสู่ขอน้อง
ไปค่อยนะ
นา
อาจจะต้องปิดเส้นทางก่อนมั้ง เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์ชาวบ้านดูว่าลึกขนาดไหนครับ เดี๋ยวติดตามเรามานะ เดี๋ยวเรามา จอด ย้อน
ฝนตกน้ำนำ น้ำจนไหลล้นบ่า ไหลล้น
นะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูข้างในหมู่บ้านนะครับ ว่าลึกขนาดไหนครับ
ท่วมป่า ไหลท่วมดงดอ
แป๊ดลึกขนาดไหน แป๊ดลึกขนาดไหน โอ้ แค่เอวนะฮะ แค่เอว เดี๋ยวตามตะคุณนายไปดีกว่า พาไปหน่อย พาไปดูครับ เดี๋ยวตามมานะครับ เดี๋ยวตามตะคุณนายมา
น้ำท่วมทุก
เพราะท่อมันระบายไม่ทัน ท่อดิ
งาม
ท่อมีอันเดียวฮะ
จงได้เห็นใจ
นั่นเป็นคุณประชาครับ ผู้ประสบภัยนะฮะ น้ำท่วมนะฮะ
เปลี่ยนสัญญา
สัมภาษณ์หน่อยดิ
สิได้บ่ ขอให้น้องคอยรอ จะไปขอน้องนางปีใหม่ ปีนี้ผิดหวัง
ครับ ทางเนี่ยก็จะขาดนะฮะ ทางเนี่ย
ปีหน้าต่อไป
เพราะท่อระบายไม่ทันนะฮะ
บ่ท่วมดังใจ อ้ายจะไปสู่ขอน้อง
ก็ลึกมากนะฮะ โอ้ ชาวบ้านบอกว่าแค่เอวนะ ผมไม่กล้าไปแล้ว แต่งตัวหล่อแล้ว โดยเฉพาะบ้านใครนะ บ้านใส่ใจเนาะ บ้านตะโกนุชนะฮะ ลึกมาก น้ำแรงมาก น้ำท่วมโอ้โห ก็ประมาณครึ่งวันนะฮะ 5 ชั่วโมง 6 ชั่วโมงก็จะยุบนะฮะ แต่ความเสียหายคือการกัดเซาะนะฮะ กัดเซาะตัวบ้าน กัดเซาะที่นะฮะ นี่คือบ้านยายติ๋มคอนโกงนะฮะ ท่วมนะครับ ต้องการเรือช่วยด่วนนะฮะ ต้องการเรือนะฮะ
ให้กินน้ำตา
ให้รถยูมาให้
ไหลนอง
ก็คือความเสียหายครับ รถสามารถจมน้ำ ไม่สามารถจะไปไหนได้นะ รถจม
กับน้อง
เจ๊
12 สัญญา
เจ๊มาดิ
ไว้
โอนตรงนี้ไหม
ขายข้าวอยู่นา แล้วจะมาสู่ขอสามวัย เก็บเกี่ยวข้าวนาเมื่อใด อ้ายจะไปจัดงานวิวาห์ เห็นน้ำท่วมนา ขอเปลี่ยนสัญญากับคนดี อ้ายขอเปลี่ยน
สัญจรผ่านมาแล้วนะ
ย้อนบ่มีเงินทอง
อนาคตข้างหน้าเราจะทำตลาดน้ำครับ ตลาดน้ำทุ่งโพเนาะ ตลาดน้ำครับ
หวังจะขายข้าว
ครับ ความเดือดร้อนบ้านเราก็คือการ
จึงต้องเศร้าย้อนน้ำ
เสียหาย แล้วก็สัญจรไปมาลำบากนะฮะ
เอาไปปี
ก็อยู่ประมาณ 1 วันเนาะ ก็ประมาณ 1 วัน ถ้าไม่ตกซ้ำอีกนะ ถ้าไม่มีน้ำป่าก็จะประมาณ 1 วันที่จะยุบลงนะครับ
ฝนตกน้ำ
ความเสียหายคือจริงๆก็คือความกัดเซาะนะของบ้าน
น้ำจนไหลล้น
บ้านไหลทรุด บ่า น้ำท่วม
ไหลล้นขึ้นท่วมทุ่งนา ไหลท่วมป่า
บ้านเขาข้าวของเสียหายครับเป็ดไก่เสียหายหมดไปกับน้ำหมดนะครับ
ไหลท่วมดงดอน
น้ำไหลนองนะ
นาทุ่งนาทาง
รถเรายังไม่มีการระบายน้ำที่ดีเท่าไหร่นะครับในหมู่บ้าน
ข้าวงามงามต้องตายแน่นอน นา น้ำท่วมทุกบ่อน
ครับนี่ของในหมู่บ้านนะฮะท่วมขนาดนี้นะครับ
นางงอน จงได้เห็น
ครับ
ใจ
สุดท้ายนี้ครับอยากสรุปปัญหาน้ำท่วมทุ่งโพให้ฟังนะฮะ
เห็นน้ำท่วมนา
ผมพูดไว้
ขอเปลี่ยนสัญญา
6-7 ปีแล้ว
สิได
แต่ยังไม่มีใคร้รับฟังครับวันนี้เลยขออัดวิดีโอให้ท่านทุกท่านฟังนะฮะ
บ่ ขอ ให้น้อง
คือฝนตกก็จริงอยู่น้ำท่วมก็จริงอยู่นะฮะ
คอยรอ จะไปขอน้องนางปีใหม่
แต่ฝั่งนี้ยังไม่ท่วมนะฮะเฉยๆครับฝั่งนี้ยังไม่ท่วมนะฮะแต่ฝั่งทุ่งโพท่วมเป็นเพราะอะไรนะครับ
ปีนี้ผิดหวัง
เป็นเพราะว่าลำห้วยนะฮะ
แต่ก็ยัง
ลำห้วยที่มาจากเขาชันนะฮะผ่านหนองแกผักคึกหนองกระดานมา
ปีหน้าต่อไป นางเก่ง บ่ท่วมดังใจ
ระยะทางประมาณ 4-5 กิโลนะ
อายจะไปสู่ขอน้องนา
6 โล ไม่ต่ำกว่านี้หรอก 5-6 โลเนี่ยไม่ต่ำนะครับ มันเป็นคันที่สูงครับ ลำห้วยเส้นนี้นะครับมาสุดที่ทุ่งโพนะฮะหลังบ้าน นางสำราญทาเอื้อนะครับ รับน้ำมาจากเขาสันฮะระยะทาง5 กิโลครับน้ำมาจากเขา แล้วมาลงท้ายที่ทุ่งโพครับถึงท่วมครับเพราะห้วยเส้นนี้ไม่เชื่อมต่อกันที่อื่นเลย ครับ มาเชื่อมมาสุดท้ายที่ทุ่งโพ คือแต่ก่อนโอเคเส้นนี้มีครับแต่เราเป็นลำห้วยเล็กๆลำห้วยแค่วาเดียว
น้ำจนไหลล้น
ครับเป็นร่องน้ำนะฮะ
บ่า
ทีนี้การขุดลอกปั๊บมัน
ไหลล้น
มีคันห้วย
ถึงท่วมทุ่งนา
สองฝั่ง ก็เหมือนสายยางครับที่เอาน้ำมาจาก
ไหลท่วมป่า ไหลท่วมดงดอน
รวมทั้งหมดนะครับมาปล่อยไว้ที่ทุ่งโพอย่างเดียว มันเอาน้ำในสายยางมาปล่อยที่ทุ่งโพอย่างเดียว
นาทุ่ง
น้ำเลยท่วมครับตกชั่วโมงเดียวก็ท่วมครับ
นาทาง เข้างามงา
ครึ่งชั่วโมงก็ท่วม
มต้องตายแน
ถ้าห้วยลำห้วยน้ำเต็มแล้วนะ
่นอน
ตกชั่วโมงเดียวก็ท่วมนะครับ
นา
นี่คือปัญหาครับฝากให้
น้ำท่วมทุกบ่อน
ผู้ที่มี
นางงอนจงได้เห็นใจ
อะไร มีตำแหน่งมีความสามารถมี power มากกว่าผม ไปช่วยพิจารณาด้วยครับว่าลำห้วยเส้นนี้
เห็นน้ำท่วมนา
มันมาสุดท้ายที่ทุ่งโพแล้วมันไม่ได้เชื่อมต่อกับ
ขอเปลี่ยนสัญญา สิได้
ลำห้วยไหนเลย
บ่
เป็นลำห้วยที่ระยะทาง 6 กิโล
ขอ ให้น้อง
แล้วมันเอาน้ำมาทิ้งไว้ที่ทุ่งโพครับ
คอยรอ
อันนั้นคือปัญหาที่น้ำท่วมนะฮะทุ่งโพแต่ละครั้งแล้วพอทุ่งโพมาถึงทุ่งโพปั๊บ
จะไปขอน้องนางปีใหม่
ทุ่งโพมีท่อระบายน้ำออก้จากทุ่งโพแค่ท่อเดียว
ปีนี ผิดหวัง
ครับ
แต่ก็ยัง
ที่อบต.ทำให้คือระบายท่อเดียวคือท่อตรงบ้าน
ปีหน้า ต่อไป
นาง นารานแจ้ธรรมาครับแล้วก็มาเข้าหมู่บ้านครับ
นางเก่ง บ่ท่วมดังใจ
ทุกครั้งก็ท่วมอยู่อย่างเงี้ยนะครับ
อายจะไปสู่ขอน้องนา
ครับ ฝาก ด้วยนะครับผู้ที่มี ตำแหน่งหรือหน้าที่การงานที่สูงสูงกว่าผมที่มี power ที่สามารถที่จะทำอะไรได้ฝากด้วยนะครับสวัสดีครับ